หลังจากที่การต่อสู้เริ่มขึ้น เฟนริสก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีฟรีโอ แต่ฟรีโอก็ใช้เวทมนต์หลบหลีกการโจมตีของเฟนริสไปได้ ซึ่งเฟนริสก็ได้บุกโจมตีฟรีโออย่างต่อเนื่อง ฟรีโอที่เห็นแบบนั้นก็เลยใช้เวทมนต์วายุขังเฟนริสเอาไว้ แต่เฟนริสก็ได้ใช้เวทมนต์เคลื่อนย้ายระยะใกล้ย้ายไปอยู่ที่ด้านหลังของฟรีโอเพื่อที่จะโจมตี ฟรีโอที่เห็นแบบนั้นก็ได้ใช้เวทมนต์แรงดึงดูดผนึกการเคลื่อนไหวของเฟนริสเอาไว้ แต่เฟนริสก็พยายามที่จะใช้เวทมนต์ต้านเวทมนต์ดึงดูดเอาไว้ และพยายามจะยืนขึ้น ฟรีโอที่เห็นแบบนั้นก็คิดที่จะหาอะไรบางอย่างมาจับตัวของเฟนริสเอาไว้ ระบบก็ได้แนะนำเวทมนต์ที่เหมาะสมกับสถานการณ์นี้ให้ นั่นก็คือเวทมนต์ไพร่ธาตุ เวทมนต์นี้จะทำให้ควบคุมเป้าหมายและจำกัดการกระทำได้ ซึ่งฟรีโอก็ไม่อยากที่จะใช้เวทมนต์นี้ เพราะที่โลกเดิมของเขาพวกอมนุษย์ถูกกระทำเยี่ยงทาสเขาเลยไม่อยากจะเห็นเรื่องแบบนั้นอีก แต่มันนั้นก็ไม่มีทางเลือกอื่นเลย ระบบก็ได้ย้ำต้องการใช้เวทมนต์ไพร่ธาตุหรือไม่ ฟรีโอก็ยังคงยืนยันที่จะไม่ใช้ ทางด้านเฟนริสก็พยายามที่จะยืนขึ้น และพยายามที่จะใช้เวทมนต์เคลื่อนย้ายระยะใกล้ แต่ก็ถูกเวทมนต์ของฟรีโอขัดขวางเอาไว้ จนสุดท้ายเฟนริสก็ได้ประกาศยอมแพ้ เพราะเธอนั้นไม่เหลือพลังเวทที่จะต่อต้านแล้ว นายอยากจะฆ่าฉันก็ฆ่าเลย เพราะมันนั้นไม่มีที่ยืนสำหรับนักรบที่พ่ายแพ้ ฟรีโอที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยยกเลิกเวทมนต์แรงดึงดูด เฟนริสที่เห็นแบบนั้นก็งง นี่นายคิดจะทำอะไรน่ะ ฉันนั้นเป็นปีศาจที่จะฆ่านายนะ ฟรีโอก็บอก ฉันน่ะไม่สนหรอกนะว่าจะเป็นคนหรือปีศาจ ฉันก็แค่ไม่อยากจะฆ่าคนที่ยอมแพ้แล้วก็เท่านั้น เฟนริสที่ได้ยินแบบนั้นก็อึ้งพร้อมกับที่บอก นายนี่มันอ่อนหัดจริงๆเลยนะ จากนั้นเฟนริสก็ได้กลายร่างเป็นมนุษย์ ฟรีโอที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจเขินหน้าแดง พร้อมกับที่นำเสื้อนอกมาคลุมให้กับเธอ ฟรีโอก็บอก ถ้าจากนี้ไปเธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำร้ายมนุษย์อีก ฉันจะปล่อยเธอไป แต่ยังไม่ทันที่จะได้คำตอบ เฟนริสก็ได้สลบไปเพราะหมดแรง ฟรีโอที่เห็นแบบนั้นก็เลยตั้งแคมป์และได้รักษาให้กับเฟนริสพร้อมกับที่นำเสื้อผ้าจากในถุงเวทมนต์ออกมาให้กับเฟนริส เฟนริสที่รู้สึกตัวขึ้นมาก็ตกใจ ที่พลังเวทในร่างกายของเธอฟื้นกลับมาแล้ว นี่ชายคนนั้นร่ายเวทรักษาให้กับเราสินะ ชายคนนั้นเป็นใครกัน เรานั้นคิดมาเสมอว่าเผ่ามนุษย์นั้นเป็นเผ่าที่อ่อนแอ แต่เรากลับทำอะไรชายคนนี้ไม่ได้เลย จากนั้นเฟนริสก็ได้ใส่เสื้อผ้าที่ฟรีโอเตรียมไว้ให้ และได้ออกจากเต็นท์มาทักทายฟรีโอ ฟรีโอที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจที่เธอฟื้นแล้ว เฟนริสก็บอกในสถานการณ์แบบนั้นน่ะ โดยปกติแล้วเธอคงจะถูกฆ่าไปแล้วล่ะ ดังนั้นต่อจากนี้ไปเธอขอสาบานว่าเธอจะไม่ทำร้ายมนุษย์อีก อย่างที่ฟรีโอได้บอกเธอเอาไว้ จากนั้นเฟนริสก็ได้จับมือของฟรีโอพร้อมกับที่บอก ด้วยพลังอันมหาศาลของท่าน จากนี้ไปฉันขอสาบานว่า ฉันจะคอยอยู่เคียงข้างท่านค่ะ ฉันจะขอติดตามท่าน และถวายชีวิตให้กับท่าน จะให้เป็นข้ารับใช้เป็นทาสหรืออะไรก็ได้ค่ะ ขอแค่ฉันได้อยู่เคียงข้างท่านก็พอ ฟรีโอที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าไม่เป็นไร เขานั้นไม่ต้องการทาสหรอกนะ เฟนริสที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเศร้าพร้อมกับที่บอก ถ้าหากฉันไม่สามารถดูเคียงข้างท่านได้ ก็มีแต่ความตายที่รอคอยฉันอยู่ พอพูดจบเฟนริสก็ได้เปลี่ยนมือข้างหนึ่งเป็นกรงเล็บหมาป่า เพื่อที่จะปลิดชีพตัวเอง ฟรีโอที่เห็นแบบนั้นก็รีบห้ามพร้อมกับที่บอก เขายอมให้เธอตามมาด้วยก็ได้ เพราะงั้นอย่าทำอะไรแบบนั้นเลยนะ เฟนริสที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มพอใจแบบสุดๆ จากนั้นฟรีโอก็บอกกับเฟนริสว่าที่จริงแล้วเขานั้นถูกอัญเชิญมาจากโลกอื่น และตอนนี้เขาก็ใช้เวทมนต์เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของตัวเอง เพื่อไม่ให้ใครจำได้ ฟรีโอก็บอกในตอนนี้เขานั้นก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอายังไงกับชีวิตดี ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อไป หากเฟนริสเดินทางไปกลับเขาคงจะต้องเสียใจแน่ เฟนริสก็บอกเธอนั้นไม่เสียใจหรอก เพราะสิ่งที่เธอต้องการคือการได้อยู่ข้างท่านฟรีโอ ฉันสัญญาว่าฉันจะภักดีต่อท่านฟรีโอตลอดไป ฟรีโอก็ถามแบบนั้นจะดีจริงๆอย่างนั้นหรอ เฟนริสก็ตอบรับ พร้อมกับที่กระโดดเข้าไปกอดฟรีโอ ตัดมาที่วัง ผู้กล้าผมเหลืองก็ได้บอกกับราชา ทหารของท่านนั้นมันห่วยเกินไป ฉันสั่งให้ทำอะไรก็ทำตามฉันไม่ได้ จนต้องแพ้ในศึกสงครามกลับมา ฉันนั้นทำเต็มที่แล้วนะ จงขอบคุณฉันซะที่ฉันพาทหารรอดกลับมาได้ขนาดนี้ พอพูดจบผู้กล้าผมเหลืองก็ได้เดินจากไปทันที ราชาที่เห็นแบบนั้นก็หัวจะปวด ราชาก็ได้ถามกับทหาร พวกทหารที่ออกไปรบแจ้งมาว่าไงบ้าง ทหารก็บอกทหารแต่ละคนบอกว่าทางด้านผู้กล้าปล่อยให้ทหารบุกนำอยู่ฝ่ายเดียว ส่วนตัวของผู้กล้าเองเอาแต่อยู่ด้านหลังคอยสั่งการ ไม่ช่วยสู้รบเลยแม้แต่น้อย พอสู้แพ้ก็โทษว่าเป็นความผิดพลาดของเหล่าทหาร ทำให้ตอนนี้เหล่าทหารเริ่มจะไม่พอใจแล้ว ทางด้านผู้กล้าผมเหลืองในตอนนี้เขาก็เครียดแบบสุดๆ เพราะถึงแม้ว่าค่า status ของเขาจะสูง แต่เขาก็ไม่มี skill อะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว เขานั้นเก่งกว่ามนุษย์ทั่วไปก็จริง แต่ถ้าหากต้องสู้กับปีศาจที่มีพลังสูงๆแล้วก็ต้องแพ้แน่นอน ซึ่งผู้กล้าผมเหลืองก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใคร เอาแต่เก็บตัวอยู่แต่ในห้องกับสาวๆ ตัดมาทางด้านฟรีโอกับเฟนริส ในตอนนี้ทั้งสองคนก็ได้เข้ามาในเมือง โดยการทำทีว่าเป็นสามีภรรยากัน เพื่อไม่ให้คนอื่นสงสัย ฟรีโอก็ได้พาเฟนริสไปที่กิลด์นักผจญภัยเพื่อลงทะเบียน ซึ่งเฟนริสก็ได้ลงทะเบียนในชื่อริส เพราะถ้าหากใช้ชื่อจริงทุกคนจะต้องรู้แน่ๆว่าเธอเป็นอดีตลูกน้องจอมมาร หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จ ทางกิลด์ก็ได้ประกาศเหตุฉุกเฉิน ในตอนนี้พบไซโคแบร์เป็นจำนวนมาก อยู่ทางตอนเหนือของเมือง จึงต้องการนักผจญภัยจำนวนมาก ไม่จำกัดแรงไปสู้กับไซโคแบร์ เพราะในตอนนี้พวกมันกำลังมุ่งตรงมาที่เมืองแล้ว นักผจญภัยทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่มีใครอยากที่จะไปสู้กับไซโคแบร์ เพราะกองทัพไซโคแบร์กองนี้นี่แหละที่ถล่มกองทัพของผู้กล้าจนย่อยยับ ทางกิลด์ที่เห็นแบบนั้นก็เลยเพิ่มเงินรางวัลเป็นสิบเท่า ต่อการล่าไซโคแบร์หนึ่งตัว ฟรีโอที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกสนใจ แต่เขาก็รู้สึกว่าตัวของเขาคงจะสู้ไม่ได้ ขนาดผู้กล้าที่มี status สูงขนาดนั้นยังสู้ไม่ได้ ตัวของเขาจะไปสู้ได้ยังไงกัน ริกก็บอกงั้นเดี๋ยวฉันจะออกไปสู้เอง เพื่อแสดงให้เห็นว่านายท่านที่สามารถเอาชนะฉันได้เก่งกาจแค่ไหน จากนั้นฟรีโอก็ได้พาริกเคลื่อนย้ายมาที่ทางตอนเหนือของเมือง พอมาถึงทั้งสองคนก็ได้เจอกับบ้านหลังหนึ่งที่ทางกิลบอกว่าสามารถใช้ได้ตามสบายเลย ซึ่งฟรีโอก็คิดที่จะรวมสู้กับริกด้วย เพราะไม่อยากจะปล่อยให้ริกต้องสู้อยู่คนเดียว อีกอย่างเขาก็มีเวทมนต์ที่อยากจะลองใช้ด้วย แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงคนร้องกรีดลั่นออกมา ทั้งสองคนที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบวิ่งไปดู พอมาถึงก็ได้เจอกับพวกรอซ่าที่กำลังถูกไซโคแบร์ล้อมเอาไว้อยู่ และในตอนที่พวกรอซ่าจะถูกโจมตี ฟรีโอก็ได้ใช้เวทมนต์ Lightning Bolt โจมตีใส่พวกไซโคแบร์ ไซโคแบร์ที่เหลืออีกตัวก็จะพุ่งเข้ามาโจมตีสาวนักเวท แต่ก็ได้ริกเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน หลังจากที่จัดการกับไมโครแบร์หมดแล้ว ฟรีโอก็ได้ถามกับพวกรอซ่าว่ามาทำอะไรอยู่ที่นี่ พวกรอซ่าก็บอกว่าพวกเธอนั้นเป็นห่วงฟรีโอ ที่ฟรีโอต้องสู้กับเฟนริลตัวนั้นคนเดียว ฟรีโอก็ได้แนะนำริทให้กับพวกรอซ่าได้รู้จักว่าเธอคนนี้คือเพื่อนนักผจญภัยของเขา ริทที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับช็อก ไม่ใช่ภรรยาอย่างนั้นหรอ ในขณะที่ริกกำลังช็อกอยู่นั้น ก็มีไซโคแบร์ตัวหนึ่งโผล่มาที่ด้านหลัง ริกที่กำลังโมโหอยู่ก็เลยหันไปปล่อยฮาคิราชันใส่ไซโคแบร์ไซโคแบร์พอได้เห็นสายตาของริกก็ถึงกับล้มหงายท้อง ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นฟรีโอก็บอกสงสัยคงจะรู้ตัวว่าไม่สามารถเอาชนะริกได้ก็เลยยอมแพ้ แต่จะปล่อยไว้แบบนี้ก็ไม่ได้ยังไงซะไซโคแบร์ก็ยังเป็นอันตรายริกที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกถ้างั้นเราเอาไซโคแบร์มาเป็นสัตว์เลี้ยงเลยดีไหม พวกรอซ่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจริกก็บอกไซโคแบร์ดูร้ายและแข็งแกร่งอีกทั้ง ก็ยังสามารถเอาชนะผู้กล้าได้ น่าจะเหมาะที่จะเอาเดินทางไปด้วยฟรีโอที่เห็นแบบนั้นก็ตกลงและได้ใช้เวทมนต์ควบคุมความประพฤติของไซโคแบร์เอาไว้ พร้อมกับที่ใช้เวทมนต์เปลี่ยนร่างไซโคแบร์ให้กลายเป็นกระต่าย และได้ตั้งชื่อให้ว่าซาแบร์พวกรอซ่าที่เห็นแบบนั้นก็สงสัยสองคนนี้เป็นใครกันแน่นะ สามารถเอาชนะไซโคแบร์ได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งก็ยังเอาไซโคแบร์มาเป็นสัตว์เลี้ยงอีก นี่มันบ้าไปแล้ว รอซ่าก็ได้บอกกับฟรีโอว่าพวกเธอมีเรื่องจะขอร้อง จากนั้นทั้งหกคนก็ได้เข้ามาคุยกันในบ้าน จากนั้นทุกคนก็ได้แนะนำตัวกัน สาวนักกล้ามนั้นมีชื่อว่าบอดซัม สาวผมสั้นมีชื่อว่าบิลลี่ สาวผมม่วงมีชื่อว่าเบลาโน ซึ่งพวกรอซ่าก็อยากจะให้ฟรีโอฝึกให้กับพวกเธอ เพราะตั้งแต่ที่ผู้กล้าแพ้ไซโคแบร์ไปก็เอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้องไม่ยอมออกไปไหน และได้ประกาศว่าจะไม่ยอมไปปราบจอมมารจนกว่าจะหาคนมาเป็นมือขวาได้ ราชาก็เลยออกคำสั่งกับอัศวินทุกคน ให้ทุ่มเทฝีมือจนกว่าจะปราบปีศาจระดับไซโคแบร์ได้ ซึ่งพวกรอสซ่าก็เป็นอัศวินมือใหม่ ขนาดรุมกันสี่คนก็ยังเอาไซโคแบร์ตัวเดียวลงไม่ได้เลย เลยอยากจะให้ฟรีโอช่วยฝึกให้ ซึ่งฟรีโอก็ไม่รู้ว่าจะสอนยังไงริทที่รู้ว่าจะมีสาวๆมาอยู่อ้อมล้อมฟรีโอ ก็ได้ปล่อยรังสีอำมหิตออกมา ฟรีโอที่เห็นแบบนั้นก็ได้บอกกับพวกรอสซ่าไปว่า ที่จริงแล้วริทคือภรรยาของเขาริทที่ได้ยินแบบนั้นก็เขินหน้าแดง และได้ยอมให้ฟรีโอฝึกให้กับพวกรอสซ่า ตัดมาที่ปราสาทของจอมมารยูริมินัทก็ได้มารายงานกับจอมมารสาเหตุที่กองกำลังของเฟนการิวถูกกำจัดไป มันนั้นไม่ใช่ฝีมือของผู้ใช้เวทชำระล้างของจักรวรรดิไคโรสแต่เป็นฝีมือของใครบางคน จอมมารที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกผู้ที่ใช้เวทมนต์ขนาดใหญ่จัดการกับเผ่าของเราในพริบตาเดียว มีคนเดียวอย่างนั้นหรอ ไปนำตัวมาไม่ว่ายังไงก็ตาม ก็ต้องตามหาให้เจอ
だと。捕らえよ。何としてもそのものを探し出すのだ。